เหตุการณ์ที่ได้รับรายงานเป็นยังไงบ้างครับ
ที่รับรายงานนะครับ ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์คนหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเขาบอกว่าเขาเป็นลูกนักการเมือง นะครับ มาใช้สิทธิ์แล้วก็มีผู้ติดตามเข้าไปถ่ายรูปอยู่ นะครับทีนี้เจ้าหน้าที่รปภ.ก็แนะนำว่าให้ถ่ายข้างนอกนะครับ เพราะคนไม่เกี่ยวข้องเนี่ยห้ามเข้าไปที่เลือกตั้ง ปรากฏว่าก็สร้างความไม่พอใจให้กับ คนที่มาใช้สิทธิ์นะครับ ก็ชี้หน้า ว่าตำรวจนะครับ แล้วก็สร้างความไม่พอใจทีนี้ก็ ประธานหน่วยก็ บอกว่าอย่ามีเรื่องกันอะไรกันนะครับ ก็ว่ากล่าวไป ปรากฏว่าเขาก็ออกไปนะครับ ออกไปปรากฏว่าห่างไปประมาณ 20 นาที ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ มาทำร้ายเจ้าหน้าที่ ตำรวจตชด.ซึ่งเป็นรปภ.ประจำหน่วยได้รับบาดเจ็บ
อืม
ครับ
นะครับก็ได้รับรายงานขณะนี้นะครับ
ครับ
อืม
กลุ่มที่มาทำร้ายนี่เขามารถอะไรเขามากี่คนครับ
ที่รับรายงานเห็นว่ามาเป็นรถกระบะ3 คัน 6-7 คน
อืม
ทำร้ายลักษณะยังไงครับทำการทำ
ก็ ชกต่อยทุบตี
มีอาวุธไหมคะ
ก็ยังไม่พบอะไรแต่ว่าเห็นว่าใช้เก้าอี้อะไรนะเก้าอี้พลาสติกครับ
อืมแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บขนาดไหน
เจ้าที่บาดเจ็บ แถวขอบตามีบวมแดง แล้วก็ที่ข้อมือนะครับ ที่มือที่มีรอยถูกทำร้ายครับ
ครับแล้ว ตอนนี้พอทราบตัว คนทำร้ายอย่าง
ก็ทราบแล้วนะครับ ทางผู้ใหญ่เขากำลังติดต่อให้ไปมอบตัวอยู่
พอเปิดเผยได้ไหมครับว่าเป็นลูกนักการเมืองนี่นักการเมืองระดับไหนแล้วก็อย่างไร
ขออนุญาต อย่าเพิ่งบอกกันตอนนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ก็เป็นคนให้ข่าวดีกว่า
อ่า น่าจะตั้งข้อหาอะไรได้ไหมคะ
ข้อหาที่ต้องแจ้งเลยก็คือรปภ.เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับฉะนั้นการทำร้ายเจ้าพนักงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ครับก็มีโทษสูงครับ